ว่าจะได้ยินไหมเอ้ยดีดีได้บ่จูจีจูจีจูจีขึ้นมาวางแกขึ้นมาแตกขึ้นมาจีขึ้นมาหนีหนีไปไทยหนีบ่ได้ใบบ่ออกบอกบ่ถึกพี่น้องยังสู้ตียังสู้ตีกันอยู่บ่มีไผหนีไผใบบ่ออกบอกบ่ถึกว่าแล้วนายหัวนายไทยตักกันปัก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 ขึ้นมาตักขึ้นมาพี่ขึ้นมาบดขึ้นมามีเท่าไหร่อัดให้บดอัดให้ไปอัดให้ไปจันลาเอ้ย
เอาพี่น้องเขาสูสีคู่ขี้กันมาแล้วพี่น้องเขาระวังเหือแพ้เฟื่องฟ้าอยู่ร่างน้ำฟังพี่น้องเขาพบกับบริษัทหินทรายอยู่ลงน้ำวังยังหัวเพียงหัวยังสูสีคู่ขี้ดูดีกันพี่น้องเอ้ย
ได้มาเครื่องทางแล้วพี่น้องเอ้ยสามร้อยหกสิบกิโลหกร้อยบาทก็ว่ากันไปว่าในคู่นี้เป็นคู่ที่แปดเป็นการพบกันระหว่างเรือแพเฟื่องฟ้าเรือแพเฟื่องฟ้าอยู่ลองน้ำสี่บางประเภทมียิงห้าสิบห้าสิบไปใหญ่ยาวกันยังว่าพบกับบริษัทดวงตาหินทรายมาจากบ้านเชียงควนเมืองหาดทรายฟองนครหลวงจันทร์เริ่มใส่กันมาเริ่มใส่กันมาแหงพอแหงแม่มีมาว่ากันอัดไปถึงที่เสมอกันเสมอกันที่สถานการณ์ตรงนี้จานแก้วจานแก้วจับกล้องดีๆจานแก้วสังเกตดีๆ
ยังดูดีดูดีกันว่าจะไงเรื่องว่าเรื่องว่าเรื่องว่า
หินฟ้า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  เสียงฟ้า เสียงฟ้าเสียงฟ้า
ว้าว เข้าใจ
เอาอย่า
คณะกรรมการ
ดูแลเด้ออย่าลืมเด้อสัว
กล้องวิดี
ออกออกออกมาแล้ว
ผู้หญิงเด้อห้าสิบห้าฝีพาย
แมวบ้านหรือว่าแมววัดเกี่ยวขออย่างเดียวคู่นี้เป็นไผได้สนะผู้นั้นได้อันดับที่หนึ่งประเภทแม่ยิงห้าสิบห้าสิบห้าเป็นการพบกันระหว่างเรือแพเฟื่องฟ้ามาจากบ้านรัตนรังสีมาจากแขวงสวรรณเขตอยู่รองน้ำสีประวังพบกับบริษัทดวงตาหินทรายจากน้องบ้านเชียงขวัญปัจจุบันนี้อยู่รองสีฟังฟังอัดกันมาเลยเว้ยอัดกันมาเลยเว้ยใส่เสียมาว่ากันผู้ใดได้ผู้นั้นอันดับที่หนึ่งผู้ใดเสียได้อันดับที่สองว่าจะไหนตามแถวยาว
เดี๋ยวเด้อเชื่อ ไปแล้ว
อ้าวพี่น้องเขากำลังสูสีคู่ขี้มาอยู่พี่น้องเขาระวังเหือเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าอยู่รางน้ำวังพี่น้องเขาพบกับบริษัทดวงตาหินทรายอยู่รางน้ำฟังพี่น้องเขายังสูสีคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีคู่ขี้กันมาหัวเพียงหัวหัวเพียงหัวสูสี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 คู่ขี้สูสีมาแล้วเว้ย
เฮือนเพกาวาเฮือนแม่หินไซกาวาหินไซพี่น้องยังดูที่ดูที่ยังดูดีดูดีบอกบอกได้ไม่บอกพี่น้องยังดูที่กันขึ้นมาพี่ขึ้นมาอัดขึ้นมาบดขึ้นมาสามสิบสี่สิบไปมาจากไหนมาจากไหนใหญ่หัวไปไป ปักเข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามามาจากไหนเลือกมาเลือกมาหินไซพี่ได้พี่ไปพี่ได้พี่
ก็
เอ้
เจ้าเลยเออแต่สิ
หนึ่งในสองมาจากไหน
หินไซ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  คือที่เบิ่งด้วยสายตา ถามว่าทางกรรมการของ